อ้าวเดี๋ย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 วมาถึงแล้วครับนี่หน้าบ้าน SUPERDOC และนี่คือน้องตุ้มปริญญา นะครับแล้วก็นี่น้องโยก
สไปซี่ปีบานโย
โยกอันนี้คือน้อง
เออตีปีบ้านพังค่ะ
พังโยกกับพังชื่อมันยาว
วันนี้บ้านคุณหมอต้องพัง
น้องตุ้ม น้องตุ้มน้องโยกน้องพัง
ค่ะ
เผอิญว่าวันก่อนโน้นถูกคุณหมอไม่ถูกอะเราเป็นคนท้า
ใช่ได้ข่าวว่า SUPERDOC อ่ะ ชอบท้านักมวยต่อยเหรอ ต่อยกับหนูปะล่ะ หนูอ่ะน้องตุ้ม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากจะไม่ใช่เต้นนะ
ไม่เต้นเนาะ
<laughs> ไม่วันนั้นท้าไปคืออยากจะเห็นหมอชกกับนักมวยไปเยอะมาก
ใช่
วันนี้น้องตุ้มขอท้าคุณหมอสุนิล ชกกันที่นี่นะครับที่บ้าน SUPERDOC แล้วผมเป็นคนพาน้องตุ้มมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่าจะเป็นยังไงตามไปเข้าไปเลย
ไปค่ะ
โย
พี่นำเลย
โย โยโยโย โย่ SUPERDOC เอาละครับนี่นะฮะวันนี้เราอยู่ที่ SUPERDOC แมนชั่นนะครับแล้วก็น้องตุ้มพร้อมแล้ว พังกับโยกก็พร้อมแล้ว
รักโยมรักโยม
รักโยมพร้อมเดี๋ยวหมอเราจะชกกันแบบไหนดี
ก็เอา muay thai สิครับมวยไทยเลยเหรอ
เอา muay thai ด้วยเหรอ
แน่นอนสิครับ
นี่แก เตรียมพร้อมแล้ว
มวยไทยมาแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่า
คือผมได้ยินกิตติศัพท์น้องเขามานานว่าน้องเขาเตะก้านคอ
ครับ
วันนี้ผมอยากโดนเตะก้านคอเตะก้านคออยากโดนเตะก้านคอ
อ่ะหมอ
อย่างนี้ต้องถอดรองเท้า
จัดการหมอนะคะแม่
ลงโทษอย่างหนักใช่ไหม
จะให้ลงพระลงโทษหมออย่างหนัก
โอเค
แม่จัดให้
โอ้
โย โย่
ทำนี้ใครอยากรู้นะคะ
ว่าไป ว่าไปว่าไป
เธออยู่ข้างใคร
อยู่ข้างแม่หนู
โอ้โห
อยู่ข้างหมอก็ได้นะ
อยู่ข้างหมอดิ
สไปซี่ปีบันโย
ไปซีปีเปิ้ลเจ้า
ชัยยา
เออตีปีบันพัง
ผมบอกเราว่าตุ้มไปต่อยมากี่ประเทศละ
โอ้โหจำมาได้ไอ้ที่จำได้นะญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นนี่คือแบบว่า ต้องเซ็นสัญญา6 7 8 เตื้อ เนอก
คือวันนี้เนี่ยนะเขาจะเป็นรายการต่อยต่อยไปต่อยต่อยไปอุ้ยไป
แล้วก็ อเมริกาเนาะ
ต่อยไปอู้ไป
เอ๊ะสู้แม่ให้หมอมันหักไปเลย
อันแล้วก็สวีเดนกับเกยไปเนอร์
สวีเดนนี่เขาว่าเป็น
อันเนาะ
เมืองเรื่องเซ็กที่ต้องไปสวีเดนนะ
ไอ้ กายากาเนาะ
โอ้โห
เอาเลยแม่ต่อยหมอให้ฟันหักเอาเลย
เอ้ย
ผมขอถามนิดนึงผม
อันอย่างแฮมว่า
ถ้าต่อยโดนนมได้ก่อน
อันใดกา
อ๋อถ้าต่อยโดนนมได้
โอ้ยนมเหมือนใจ4-5 บาทหลายหมื่น
หลายหมื่น
ตึงบัตรแตก
อันนี้ใส่มากี่ซีซีเนี่ยใส่มากี่
350
น้อยไปเขาหน้าสงสัย600
โอ้ย แฮมสกรรมมา
เอามาเขาเตะเขา
กันเพาะโอ้ย
เอ้ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมโดนเตะคอขอแรงกว่านี้
โอ้ว่าไปเรื่อย
เธอบอกต้องอันผมเตะ
ว่าไปมันเจ็บหมาเอาอะเอามือยากะ
โอ้ ยโดนหัวนม
ฮะ
มันมีที่หุก
อันแฝงมาตัวใดกี่ซีซี
ไอ้ที่มันกินซีซี
เอามาลงนวม
ตุ้มตุ้มบอก
เริ่ม
ไอ้ ตี
โอ้ย
เอ้ย
เอาต่อยอ่ะ
เอ้ย
ตุ้ม
เอ้ย
หนังฝรั่งที่เธอชอบนักที่สุดที่ชอบเรื่องอย่าง
ตุ้มชอบไททานิก
ผมก็ชอบไททานิก
อยากเป็นนางโลส แจ็คอันแจ็คอย่างมาตัวสั้นขนาดปล่อยเหรอ โอ้ฟิลดีขนาดอะ
คือเธอรู้กันว่าอันนั้นเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมดูกับแฟนผม
กา
ครับผม
อันโอ้ยผมลิขิตเนาะ
ผมเลยคิด
ผมลิขิตที่ทำมาได้เตะกันเนาะ มา
โอ้โห
แม่ลอง
คือตุ้มมากะ
อ่ะ
โอ้โห
มาให้ผมลองดู
แม่เอาอีก
โอ้โห
มา
เออ โอ้โห
แข็งเหมือนกันว่าหินเลย
แข็งมากด้วยไม่ใช่ธรรมดา พอบอกว่าแข็งมากครับน้องตุ้มอ่ะ
เออ ต่อยก่ะ ตีแหละเออ
เยอะ
เออเออเออ
กันหมอแล้ว ต่อยหน้าหนึ่ง
อัน อู้กันดีๆมันได้กะ
อู้กันดีๆอ่ะพักอู้กันดีๆเขาต่อยกันมันนึง
ปอกะ
นั่งคุย
แล้วเขาอู้กันมันนึง
เดี๋ยวหมอผมว่านั่งคุยกันดีกว่า
ไม่อันนี้มันกำลังสนุก
เอาแล้วได้
สนุกสนุกคือมันยังไม่มีใครเคยทำซะอีก
กะ
เออ
เออ ไป
เฮ้ยเอาไปใช้หัว
ไป
นี่อ่ะโอ้โห ไม่ง่ายนะ
เออเออ
ไม่
ห้ามเล่นปี
โอ้โห โอ้โหเว้ย โอ้โหท้องมันแข็งเว้ย
มา เออ เอามัดยับก็ได้อ๋อ
เอาทำรอบทำรอบ
โอ้โห
เออ เออ เออ
หมอใช้ได้นะ
โอเคก็
โอเคจ้าอุ้ยแข็งขนาด
โอเค
ไอ้หมอแข็งขนาดน่ะ
แข็งกล้า
ต้องนะแข็งนะอันนั้นแข็งบะแข็งบะหูอ่ะ
อันนั้นต้องเป็นธรรมดา
เอาเดี๋ยว
ขอกะอู้กันกับป๊อตีกันนักแล้ว
ผมยัง
มันมืออยู่
โอ้ย
เอามาเอาคอเอาคอเอาคอ
โอ้ย
เอาคอ
โอ้ย อีปอ
เอ้ย เดี๋ยวหมอเขาขึ้น
หมอนี่ซาดิสเนาะ
เดี๋ยว น้องโต
ไอ้หมอ มาแล้ว
เจ้า
โอเค
โอ้ยมาแทงขนาดอ่ะ
อันนี้ทำเป็นสโลนะ
ตีฮะมา
ตุ้มเวลา ชกตอนชกชนะครั้งแรกในชีวิตเนี่ยรู้สึกจะไร
อยู่บนเวทีมวยนะไอ้
ครับ
แต่รู้สึกเหมือนอยู่บนเวทีนางงาม
ว้าว
แมนเพราะว่าคือเขาชนะน็อกเขาแล้วอ่ะกรรมการชูมือฮือคนตั้งลุ่มแบบ ปบมือฮือจะเอี้ย หลายร้อยคนแบบชื่นชมเฮาก็เลยมีความรู้สึกเหมือน เหมือนได้มงจะอี
เขาขึ้นชกเนี่ยคู่ชกเขาคือหูกับว่าเขากำลังต่อยกับสาวประเภทสอง
หูกะแล้วก็บะมีไผ่ประมาทตุ้มเลยนะเคยมีคนที่แบบว่าดูถูก ก่อนขึ้นตึงปี้เลี้ยงตึงนักมวยเลยบอก อันถ้าคิงตีการกระเทยนะ คิงแบบต้องตีละมวยปิกไปเลี้ยงควาย
โอ้โห จัดอย่างนั้นเลยนะครับปิ๊กไปเลี้ยงควายนี่แปลว่าแรงมากนะครับภาษา
ตุ้มก็เลยแบบอู้อย่างบอกเดี๋ยวปะกันบนเวที พอตุ้มน็อกเขาชนะเขาได้ตุ้มยะจะได้หูก่อ ตุ้มกระเตียวไปคือนักมวยพอหลังตีกันเซตเนี่ย เขาจะต้องเหมือนกอดกัน แล้วก็ปล่อยกำเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ก่อนแล้วก็ จูบไปเขาก็ยอมตุ้มกุอย่างก่อยเพราะเขาการคนการแบบมีสิทธิ์อู
อ๋อไม่แล้วเธอซัดหลายคนเนี่ยผมดูใน YouTube นะครับผมทำการบ้านมานะฮะเลือดกระฉูด
เจ้า
แตกเปอะปะ
เพราะว่าตุ้มมาเป็นมวยศอก
มวยศอก
กับเตะชายาเตะที่เปื้อนตั้งคือเตะงัวตายควายล้ม
เตะงัวตายควายล้ม
เจ้า
เตะ
แม่น
เตะวัวควาย
กูชักจะกลัวแล้วเยอะขึ้นแล้วครับต่อ
เนาะ
มา
เออ
เออ เออ เออ อีกสากลนะมันจะมวยไทยนะเนี่ย เออ
กับเลือดลง
เออเนี่ย เออ
นักเลย
เอ้ย
อะไรแม่
เอาแล้วนักเหรอ
กำบอ
โอ้ย
อันนี้ปลายตีนไอ้ปกติเขาใจนักแข้ง อันนี้ปลายตีนมาได้
โอ้โหเป็น acting ไม่อยากชกหน้าสวยๆของเขาอะ
อันก็บอกต้องตีเอาไอ้อู้กันเหียอ่ะ ซาดิสขนาดน่ะเบาจังไห้นี่นะ มาอู้กัน จะอู้ดีๆก่อนดีก่อนดีก่อน อู้ดีๆได้กะ
ต้องบล็อก
ได้กะ
ผมเล็งอย่างเดียวนะครับผมเล็งอย่างเดียวนะครับผมเล็งตรงนั้นอย่างเดียวนะครับ
ยอมละยอมละยอมละขอละอู้กันดีๆเตอะมา
ป่ะโอเคตุ้ม ทดสอบท้องหมอหน่อย ต่อย5 หมัด
5 หมัด
เอาแบบไหนฮะเอาแบบ
เอาแบบเต็มที่เลย
เต็มเหนียว
เต็มที่อย่าเต็มเหนียว เอา
เอางี้
10% นี่นะ
บอกว่าเต็มเหนียวแต่
60%
60
โอเค
60% 60% พอ
คุณหมอสุนิลท้านะครับตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวตุ้มจะเอามูนี่เนอะวันนี้มันลิ้นปี
ใช่ตรงท้อง
เอาต้องเอาอ้าว
60%
60%
หมัดที่หนึ่ง
ไอ้หมอ เอาไปเลย มันไอ้หมอลบมันกับเพลิดนะกัน
เอาลื่นลื่นเอาใหม่5 หมัดไปแล้วหนึ่ง หมัดที่สอง หมัดที่สอง สาม สี่ ห้า เป็นไงหมอ
นี่เลยครับ
พูดไม่ออก
หมอขอลองเถอะ
กำเดียวปอนะ
เดี๋ยว
กำเดียว60เหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสะเทือนนม
เดี๋ยวมันเคลื่อน
ไอ้หมอแปลงฟันจ้างแต่ยะนม
ไม่เดี๋ยวมันเคลื่อน อ่ะ หมัดที่หนึ่ง โอ้โห
แค่นี้แหละ
เฮ้ยยะ
งานนมเหรอมะ
ความสนุกก็ได้ตีนมสาว
หลอก
สาวเหนือสวยด้วย ก็แต่ก็ยังมี
ตุ้มมีนวมรุ่นพิเศษเลยเอามาฝากไอ้
โอเค
เหรอ
มาลูกสาว
ว้าว
มา
ปรบมือ
แจ็ค โอ
โอ้โหต้องอัญเชิญ
้
ไอ้เชิญ
มาเลย นี่
ไอ้ลองเปิดพอล้อถูกใจก่อน
ว่าไป
ไอหมอหยิบให้ถึงก่อน
ทันเรื่องจริงๆเลย
เก่งจริงๆตัวทำ
รักยมเนี่ย ดูนะฮะเดี๋ยวช่วย
ช่วย
เปิดครับ ข้างในเป็นขนมเปี๊ยะโอ้
มา
โอ้โห
ว้าว เฮ้ยสวย
สวยครับ
หงส์กับมังกร
เพราะว่าสืบมาว่าไอ้หมอชอบสีทองกับสีดำ
สวยมากเลย เป็นหงส์กับมังกร
สวยมากนะครับ สวยมากเลยครับ
นี่เดี๋ยวให้ดู
แจ็คเอาแจ็คอยู่ไหน
สวยมากเลย
ตุ้มเป็นหงส์ไอ้หมอเป็นมังกร
หงส์เหนือมังกรป่ะ
เจ้าต้องเหนือกา
แจ็ค
ใช่ SUPERDOC
แบ็คอีก
อันนี้ นี่นะครับ SUPERDOC นะครับของขวัญนะครับ
โย
โอ้
่
ขอบคุณค่ะ
เอาอันนี้มาให้ดู
SUPERDOC นะครับแล้วก็เวลาเปิดเสร็จแล้วรีวิวด้วยนะ
โย
โย่
แล้วเดี๋ยวเราตามกันใน TikTok กัน
อันนี้หมอตุ้มให้
ขอบคุณมากครับน้องตุ้มครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณหมอสุนิล SUPERDOC ขอบคุณตุ้มมากขอบคุณน้องทั้งสองคนมากน้องโยกกับน้องพัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากน้องโยน
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของช่องคุณหมอด้วยช่องตุ้มด้วยแล้วก็ช่องแขกตามดอยด้วยกด
กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณค่ะ
ไลค์กดแชร์ กดให้หมดที่มีนะครับ
กดกระดิ่งด้วย
วันนี้แขกตามดอยลาไปก่อนสวัสดีครับเย
โยโย่
โย่ จบข่าว